ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใกล้จะเดินทางเรา ตามลุงป๋องครับ สวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับเรามาตามลุงป๋องนะครับ
อืม
มาช้ากว่าเขานิดหนึ่งลุงป๋อง
ไปธุระนะ
มีธุระเลย เขาเอาไปหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรน่าจะมีแนวทางให้ FC นะครับที่แฟนช่องยังไม่ได้ดูลุงป๋องนะครับ เราจะตามให้ทุกงวดนะครับ FC นะครับ
อืม
มาช้ามาเร็วก็มานะครับ
จ้าก็ งวดที่เราก็ ตัวเขียนเราไม่ถูกเนาะ
ครับ
อาจารย์แม่เข้าเหมือนเดิม
อาจารย์แม่เขาเหมือนเดิมงวดที่แล้วเต็มเต็มกัน
แต่ว่า ตัวที่เราคอมเมนต์ไม่เข้าสักตัว <laughs> ส่วนมากจะออกกับอาจารย์แม่เนาะถ้าใครคิด
อาจารย์ช่วงนี้อาจารย์แม่เนี่ยมาแรงมาก
นะ
ครับ
เข้านะ
ครับอ๋อ
อาจารย์แม่คือเข้าแต่ว่าเราไปเล็งไว้34
อ๋อ
มันก็ไปออก64โอ้โห63
64 63ตรง
เราเล็ง43นะเขาออก63อ่ะมันก็ตัว center ออกเหมือนเดิม
ครับ
ก็ถือว่าเราก็ยังไม่ถูกหรอก แต่ในอาจารย์แม่รู้สึกมันจะเป้ามันได้ตลอด วันนี้เขาก็ให้เป็นรูป วันลอยกระทงเนาะ
โอ้วันลอยกระทง
วันลอยกระทงวันที่27นะครับวันเพ็ญเดือน12 15ค่ำเดือน12เนาะ
อ๋อ
15ค่ำเดือน11ก็ออกไปแล้ว เขาออก51เหมือนกัน
ออก 51เนาะเดือน11ออกไปแล้วนะครับ
15 ค่ำ บั้งไฟพญานาค15ค่ำเดือน11ก็ออกไปแล้ว
15 ค่ำเดือน11 ออกไปแล้ว
อันนี้ก็ เขาให้กระทง นี่นะวันที่27อันนี้ผมลอตเตอรี่ผมให้ดูตัวจริงก่อน
ครับ
นี่ผมก็ขยายแล้วล่ะ
ปกลอตเตอรี่ครับดูก่อนเป็นรูป
นี่ขยายให้ดูตัวจริงไอ้ตัวขยายนะมันจะได้เห็นชัดๆ
เป็นตัวขยายลอตเตอรี่มาเลยใช่ไหมครับโอ้
นี่คือลอตเตอรี่ตัวขยายคือวันที่27
27
พฤศจิกายนมันลอยกระทง Day ภาษาอังกฤษลอยกระทง Day ทีนี้เราก็มาดูว่า มันก็จะมีอะไรเขาให้เลข27มาแล้วล่ะ
จริงถ้าออก27ก็ไม่น่าเกลียดเลยใช่ไหมตกปั๊บเลย
ก็ได้ถือว่าได้ มันก็เคยออกตรงนั้นเขาให้24ออก 42วันนี้ถ้าออก7227ก็ถือว่าง่าย
อ๋อ ครับ
แต่ว่างวดที่แล้ว1386 6กับ3มา1มาแต่8ไม่มานะตัวงวดที่แล้วที่เป็นรูปอะไรนะ สายด่วนยาเสพติดนะ
ครับใช่
13 1386อ่ะ
1386 อ๋อ
6 กับ3มา
6กับ3มา
1มาแต่8ไม่มา1ไปคู่กับ5 6กับ3เข้าคู่นะครับก็ถือว่าโอเคเนาะ
โอเค
วันนี้ให้27ถ้ามาสักตัวแต่มันก็มีปัญหาว่า1กับ7คือตัวเดียวกันแค่นั้นเอง
เดียวกัน โอกาสเป็น77ได้
ทีนี้แล้วแต่อันนี้เราเบื้องต้นเราสันนิษฐาน ถ้าเป็นเลข1ก็วันเพ็ญเดือน 12แค่นั้นเอง
ครับ
ถ้า21มาก็ถือว่าง่าย27มาก็ถือว่าง่าย นี่เรามาดูรูป ผู้หญิงผู้ชายมีแค่2คน
อ๋อ
ครับกระทงเขาจะมีอยู่4 1 2 3 4 ในนี้ จะมีเจดีย์ มีธูปมีเทียน ทีนี้เราก็มาตีว่า ธูปไม่1ก็7ก็อยู่กับ2 7แล้วเนาะ คนสองคนก็อยู่กับนี้น้ำ1หรือน้ำ7ก็อยู่ในนี้หมดแล้ว1กับ7คือตัวเดียวกัน นี้ลักษณะมือเขาตัวนี้จะเห็น5นิ้วชัดๆนะ จับกระทงมือจับกระทงมีเลข5นี่ผมก็เลยนั่งคิดไปโอ้ เขาก็ให้มาหมดแล้วเราก็ ให้2ตัวเนาะผมก็เลย ให้มาแล้ว27หรือ17เอ้ย12คือตัวเดียวกัน นะครับคือเขาให้มาแล้ววันที่27
27มาแล้ว
แต่ว่าถ้าดูอีกในหนึ่งเลข1ก็ได้
ครับอ๋อ
ตะวันเพ็ญเดือน12ก็ได้ทีนี้ คำว่ากระทงก็9
9
0ก็คือกระทงเป็นลูกกลมๆเป็น0ได้ทีนี้4ก็มาจากกระทงมี4อัน
เป็นกลมเป็นศูนย์ได้
นะครับแล้วก็5ก็มือ
มือ
ผมจะตีไปตามรูปเลย แต่1กับ7นี่คือเป็นได้ทั้งธูปทั้งน้ำ คือตัวเดียวกัน นี่ผมก็เลยดูโซนตัวเลขผมก็ ค่อนข้างว่างวดนี้น่าจะมี อาจจะมีประมาณนี้
04 00มี
04ก็อยู่ในนี้ละ
ครับ
41ก็อยู่ในนี้ละ นะครับ แต่ผมคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ตัวก่อนจะมาผมก็เลยชอบ95อยู่
95อยู่อ๋อ
ก็อยู่ประมาณนี้ละ แต่เบื้องต้นเขาอยากให้จับเอาเองนะ
ครับ
จับอย่างนี้ center เป็น9ก็ว่าจับอะไรก็ว่าไป
เป็น 919อะไรก็ว่าไปได้
ดู ใครหรือใช้ชอบชนข้างกันแล้วแต่ ก็จะไปอยู่ประมาณนี้ส่วนตัวผมว่าช่วงนี้ ดวงผมยังไม่พ้นวันเกิดน่าจะไม่เท่าไหร่ก็ ถ้าใครไม่ชอบสไตล์แบบนี้คือเอาตัวนี้ก็ได้จับเอาแบบง่ายๆ คือเราจะแปลประจำอยู่แล้วล่ะ แต่ก็ถือว่า หลายงวดเนาะอยู่ผลนี้จะออกบ่อย
ครับหลายงวดที่อยู่ในวงกลม
แต่เราเขียนนี่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
ครับ
แต่อยู่ในวงกลมนี้จะถูก
ครับ
จะมีถูกอยู่คู่หนึ่งอยู่ละส่วนมาก
รู้สึกว่าหลายงวดมากติดต่อกันเลย
บางงวดก็ได้3ตัว
ครับบางงวดได้2ตัว3ตัว
ก็ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณนี้ก็อยากให้จับไปเองมั่ง ฝันอะไรก็มาดูถ้าไม่ตามผมแปลก็ดูกับปกลอตเตอรี่ก็ได้ ฝันอะไรก็ไปดูกับปกลอตเตอรี่ก็มีโอกาสที่จะถูกอ่ะ มันจะแม่นกว่านะครับก็อยู่ประมาณนี้ละ ส่วนตัวผมจะให้ล่างก็อยู่ประมาณนี้
นี่ล่าง
บนก็น่าจะเป็นยังไม่ชัดเจนแต่เบื้องต้นผมให้95ก่อน
95ก่อนอ๋อ
ล่างก็อยู่ประมาณนี้ละที่ผมมองไว้นะ ก็ถือว่าอยู่ในอาจารย์แม่อยู่
ครับศูนย์ก็ยังมาอยู่นะงวดนี้
ไม่แน่ นี่ครับก็ให้ดูประมาณนี้ละ แต่รูปปกลอตเตอรี่ถ้าใครไม่แปลเหมือนผมก็ได้แปลเอาเองก็ได้ นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้ดูประมาณนี้ นะครับ
เลขฟันลูกโป่งงวดนี้มีฟันอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อ ฝันว่าแผงลอตเตอรี่เขาลื้อออก มองมาก็จะเห็นเป็นแค่ โต๊ะวางแผงลอตเตอรี่สองแผงแค่นั้นเอง ก็เลยมันเกี่ยวกับเบิ้ลเนื้ออะไรหรือเปล่าแบบนี้นะ
โอนได้ไหมคะ
อาจจะ แล้วก็อยู่ประมาณนี้ฝันอย่างเดียวนี่แหละ
ฝันนะครับ
ครับฝันว่า เขาลื้อออกเหลือเฉพาะโต๊ะ เรามีแผงลอตเตอรี่
ไม่ใช่ เลขเข้าหมองวนี่เต็มบ่
ไม่รู้ว่านะผมก็ฝันเกี่ยวกับแผงมันออกซีซี
ฝันเกี่ยวกับแผงลอตเตอรี่ไม่มีลอตเตอรี่เลย
แต่ มันเขาเอาแผ่นอะไรมาปิดตรงนี้แล้วมันออกซีซีแต่ว่านี่ฝันว่าเห็นเขาวางแผงสองแผงเลย เพื่อเลขอาจจะเป็นหาบหรือเปล่าผมว่าแบบนี้
เป็นหาบบ่
ถ้าเราจับได้ตัวเราเพิ่มอีกตัวก็ได้แบบนี้
ครับโอเค
นะครับก็อยู่ประมาณนี้มั้ง ถ้าฝันแม่นนะแต่อย่าไปเชื่อผมมากคือฝันก็คือฝัน
เอาแต่ว่าแม่นจริงๆแรกๆนะครับ
แปรปกแล้วค่อนข้างจะเข้าหลายงวดแล้ว
เข้าหลายงวดแล้ว
ไม่ค่อยพลาดหรอกพยายามเอาจับ center แล้วจับคู่เอา นะครับอยู่ประมาณ
แคปหน้าจอไว้ดูนะครับเผื่อ FC จะเป็นเตอร์มันนะ
เนาะก็อยู่ประมาณนี้
เอาโอเคงั้นก็ขอบคุณลุงปองมากเลยครับนะอันนี้ก็
เนาะแต่
ตามลุงปองให้ทุกงวดนะครับก็คือเดือนโค้งสุดท้ายนะครับตอนนี้ วันที่ก็เป็นวันที่ 10แล้ววันนี้เนาะ
เก้า
9แล้วเอา ใกล้วันแล้วครับเอาโอเคครับขอบคุณลุงปองให้เลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณการรับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาตามลุงปองให้ทุกงวดนะครับ ผมนี้ก็จบไปแล้วนะครับติดตามด้วยครับสวัสดีครับ